ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง ถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ แม่รจนาสะเอิงเอย แต่แล้ว ดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ
พี่ร้องเพลงเพราะจังอ่ะ
เหลือคนสุดท้อง แม่รจนาสะเอิงเอย ไม่มองเจ้าสาย
พี่ ร้องเพลงพูดเพราะอ่ะ
เอ้ย <laughs> เขินนะเนี่ย
เฮ้ยจริงอันนี้จริงอันนี้พูดจริง
อ้าว ไม่มองเจ้าสายแต่เห็นเงาะเป็นทอง เสี่ยงมาไรเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิต
พี่เปิดหมวกร้องเพลงอ่ะเนี่ย
ให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง
พร้อมเพลง เดี๋ยวโอนให้เลยนะ
ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง ถึงใครไม่มอง แต่ฉัน
ชอบจังอ่ะ
จะมอง มองแค่เธอ แม่รจนาสะเอิงเอย